รีวิว Pika โมเดล AI สร้างวิดีโอต้นปี 2025 จะเป็นไงติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง Pika กันนะครับผมซึ่ง Pika เนี่ยก็เป็นโมเดล AI สร้างวิดีโอที่เราก็เคยรีวิวไปเมื่อช่วงปลายปี 2023 นะครับผม
ครับโอ้กี่ปีแล้ว
ช่วงนั้นจริงๆก็ยังเป็น Pika 1.0 อยู่นะครับปีกว่าๆแล้วนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
Pika เขาอัปเดตมาเป็น Pika 2.1 แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆให้ใช้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
ครับ ครับถ้าสังเกตวิดีโอไวรัลที่เป็น AI ตอนเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็มาจาก
ครับ
Pika
ใช่ครับ
ก็ซะส่วนหนึ่งด้วยนะครับผม
มันจะเป็นพวกเอฟเฟกต์ตลกๆที่เอาไว้แบบให้ใช้เล่นเอาไว้สร้างวิดีโอสนุกๆได้นะครับ
<laughs> ใช่ ครับ ครับผม ก็จริงๆอาจจะถ้าใครไม่รู้จัก Pika มาก่อนก็จริงๆอาจจะเคยเห็นผ่านตามาจากวิดีโอเอฟเฟกต์เหล่านี้ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิว Pika กันนะครับว่าภายในต้นปี 2025 นี้นะครับเขามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ
ซึ่งสำหรับ Account ฟรีนะครับก็สามารถทดลองใช้งานได้ฟรี 150 เครดิตต่อเดือนนะครับแต่ว่าจะจำกัดการเข้าถึงโมเดลต่างๆนะครับเช่นจะใช้งานได้แค่ Pika 1.5 นะครับแล้วก็ใช้ฟีเจอร์ Pikaaddition ได้แต่ว่าจะไม่สามารถใช้โมเดลอื่นได้นะครับผมแล้วก็จะมี plan ให้ใช้งานนะครับอย่าง Standard Plan Pro Plan แล้วก็ Fancy Plan ให้เลือกใช้งานนะครับรวมไปถึงมีเครดิตให้เราสามารถซื้อเพิ่มได้ด้วยซึ่งจำนวนการใช้งานเครดิตนะครับต่อการสร้างวิดีโอ1คลิปเนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็นตามนี้นะครับการใช้งาน Turbo Model นะครับสำหรับสร้างวิดีโอด้วยรูปภาพหรือว่าข้อความนะครับจะใช้ 5 เครดิต การใช้ Turbo Model สำหรับ Scene Ingredient หรือว่า Pikaaddition นะครับจะใช้อยู่ที่ 10 เครดิต การใช้งานโมเดล Pika 1.0 หรือว่า 1.5 เนี่ยจะใช้ 15 เครดิตนะครับ แล้วก็การใช้งานโมเดล Pika 2.1 นะครับในการสร้างวิดีโอจากรูปภาพหรือว่าข้อความเนี่ยจะใช้ 35 เครดิต แล้วก็สุดท้ายคือการใช้งานโมเดล Pika 2.1 กับ Scene Ingredient นะครับจะใช้เครดิตอยู่ที่ 60 เครดิตนะครับอันนี้เราก็สามารถเลือกปรับแต่งใช้งานได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการใช้งานในแต่ละฟีเจอร์กันนะครับผม ก่อนจะเข้าไปสู่วิธีการใช้งานนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวิธีการใช้งานนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ pika.art นะครับจากนั้นกด sign in เพื่อเริ่มใช้งานได้เลยนะครับโดยวิธีการสร้างวิดีโอนะครับก็ให้ไปที่แถบด้านล่างได้เลยนะครับส่วนแรกนะครับที่คำว่า describe your story นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้พิมพ์ prompt เพื่อสร้างวิดีโอที่เราต้องการลงไปในแถบนี้ได้เลยนะครับส่วนต่อมานะครับไอคอนคลิปหนีบกระดาษหรือว่า image ใช้สำหรับการอัปโหลดรูปภาพที่ต้องการลงไปเพื่อสร้างวิดีโอนะครับส่วนที่ 3 นะครับ PIKA Effect ตรงนี้นะครับก็จะเป็น template Effect สำเร็จรูปนะครับให้เราสามารถเลือกใช้ในการสร้างวิดีโอได้ ซึ่งก็จะเน้นไปที่เอฟเฟกต์แบบตลกๆนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกกว่า 16 แบบ ซึ่งพอกดไปแล้วนะครับเขาจะมี prompt ขึ้นให้เราก็สามารถกดสร้างวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนที่ 4 นะครับคือ Pikascenes ใช้อัปโหลดรูปภาพหลายๆภาพนะครับเช่นภาพตัวละครภาพวัตถุภาพฉากหรือว่าสถานที่ต่างๆเพื่อใช้ในการสร้างวิดีโอได้นะครับส่วนที่ 5 นะครับ Pikaaddition ก็เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่งเปิดตัวมาให้ใช้งานในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผม โดยเขาจะให้เราอัปโหลดวิดีโอนะครับที่มีความยาวไม่ต่ำกว่า 5 วินาที แล้วก็อัปโหลดรูปภาพ เพื่อ blend ให้วัตถุในรูปภาพนะครับเข้าไปอยู่ในเฟรมวิดีโอนั่นเองนะครับ ส่วนที่ 6 นะครับไอคอนรูปกระต่ายหรือว่าโมเดลนะครับตรงนี้เนี่ยใช้สำหรับเลือกโมเดลที่จะใช้ในการ gen วิดีโอนะครับ โดยปัจจุบันจะมีให้เลือก 4 โมเดลนะครับก็คือ Pika 1.0 Pika 1.5 Pika 2.1 แล้วก็ Pika Turbo นะครับและส่วนที่ 7 นะครับใช้สำหรับการปรับค่า setting เพิ่มเติมนะครับ เช่นใส่ negative prompt ปรับค่า seed และเลือก ratio ที่ต้องการนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถกดที่สัญลักษณ์บวกเพื่อเริ่มสร้างวิดีโอได้เลยครับ โดยหลังจากที่เราสร้างวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังมีฟีเจอร์อื่นให้เราสามารถใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Retry และ Reprompt นะครับ ในส่วนของ Retry นะครับก็คือใช้สำหรับการสร้างวิดีโอใหม่ โดยใช้ prompt และรูปภาพเดิมนะครับ ส่วน Reprompt นะครับจะใช้สำหรับการนำ prompt เดิมจากวิดีโอที่เราเลือกนะครับมาใช้ในการสร้างวิดีโอใหม่นั่นเองนะครับ Storyboard นะครับมีคอร์สเรียนเกี่ยวกับ AI ให้เพื่อนๆสามารถเลือกเรียนรู้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Midjourney ที่จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้วิธีการใช้งาน Midjourney แบบเจาะลึก คอร์ส AI Advertising สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสร้างวิดีโอโฆษณาด้วยเครื่องมือ AI คอร์ส AI Animation ที่จะสอนเพื่อนๆสร้างวิดีโอแนวการ์ตูน Animation และคอร์ส AI Documentary สำหรับเพื่อนๆสายเล่าเรื่องที่ต้องการสร้างวิดีโอแนวสารคดี โดยทั้ง 4 คอร์สนี้นะครับเราก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงวิธีการใช้งานเครื่องมือที่จำเป็นในแต่ละคอร์ส ยังไงเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ storyboard.co.th ได้เลยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูผลลัพธ์ของการใช้งาน Pika ด้วย Image to Video นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นผลลัพธ์ของ Pikaffect ตามมาด้วย Pikascenes และปิดท้ายด้วย Pikeaddition นะครับ ซึ่งเรามาเริ่มกันที่ Image to Video นะครับ ซึ่งใน Image to Video นะครับ เราก็จะพาเพื่อนไปดูโมเดลหลักๆ ก็จะมี Pika 1.5 Pika 2.1 แล้วก็ Pika Turbo นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาเพื่อนมาดูกันที่โมเดล 1.5 ก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่ช็อตแรก เป็นช็อตที่น้องแมวเนี่ยนอนอยู่บนก้อนเมฆนะครับ ซึ่งกล้องเนี่ยก็จะเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ๆตัวละครนะครับ
แต่ว่าตัวแมวเนี่ยไม่มีการขยับ
แต่ว่าภาพอะไรเนี่ยก็ออกมานะครับใช้ได้ใช้ได้
โอเคใช้ได้อยู่นะครับอันนี้
พอจะมีมิติอยู่บ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการขยับอะไรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช็อตที่รถไฟเนี่ยอยู่ใต้น้ำนะครับผมก็จะเป็นแนวแบบ surreal หน่อยเนาะจะสังเกตได้ว่าตรงโบกี้รถไฟเนี่ย จะเคลื่อนที่แค่ฝั่งเดียว ด้านซ้ายนี่ก็คืออยู่กับที่เลยนะครับ จริงๆมันต้องถ้าจะไปก็คือต้องไปทั้งหมด
ใช่ แต่ว่าบรรยากาศรอบนอกที่เป็นพวกปลาอะไรเงี้ยก็มีการเคลื่อนไหวที่โอเคนะครับ
ช็อตต่อมานะครับก็จะเป็นช็อตที่ผู้หญิงเนี่ยกำลังปั่นจักรยานอยู่กลางอากาศนะครับ
ครับผม
เขาเรียกจักรยานอากาศแล้วเปล่า
<laughs>
<laughs> ก็มันเคลื่อนไหวไปข้างหน้าแหละแต่ว่าขาเนี่ยไม่ได้ปั่น
ใช่รวมไปถึงล้อไม่มีการขยับ
ส่วนบรรยากาศฉากอะไรเนี่ยคือโอเคอยู่แล้ว
อันนี้เขาก็ขยับฉากพวกใบไม้อะไรอย่างงี้ให้นิดหน่อยนะครับ
ช็อตต่อมานะครับก็จะเป็นช็อตที่ไก่ใส่แว่นนะครับกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่กลางถนนนะครับคือไหลไปเรื่อยเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปทางเดียวกับสเก็ตบอร์ดเลย
<laughs> ใช่แล้วตอนแรกคือมีการถอยแล้วก็ค่อยพุ่งไปข้างหน้าด้วย
นะครับแต่คือ movement การเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือแบบหวือหวาสนุก
<laughs> อ่าใช่
นะครับแต่ว่าความสมจริงเนี่ยก็ไม่ได้
ครับ
ยังไม่ได้นะครับช็อตต่อมานะครับก็จะเป็นช็อตที่แมงกะพรุนเนี่ยอยู่ใต้แอ่งน้ำนะครับที่ตัวละครผู้หญิงเนี่ยกำลังยืนอยู่นะครับสังเกตได้ว่าก็จะค่อนข้างนิ่งนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เขาก็ยังขยับอยู่บ้างนะครับ
ครับผม อ่าใช่ แล้วก็มีแสงไฟด้านบนที่มีการขยับนะครับแต่ว่าตัวแมงกะพรุนกับตัวผู้หญิงเนี่ยนิ่งไปหน่อย
detail ก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างนะครับอันนี้บางทีก็คือซ้อนเข้ามาหากันด้วยช็อตต่อมานะครับก็จะเป็นช็อตปลาขนาดใหญ่นะครับที่มีเมืองอยู่ด้านหลังลอยบนท้องฟ้าเนาะ
อืมอันนี้โอเคเลยนะ
อันนี้น่าจะแบบ movement ไม่ได้ซับซ้อนหรือเปล่า
อ่าใช่แล้วก็คิดว่า
นะครับ
object ตัวของปลาวาฬกับท้องฟ้ามันแยกกันอย่างชัดเจนก็เลยสามารถแบบเคลื่อนไหวได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ของ Pika Model 1.5 นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Pika Turbo นะครับซึ่ง Pika Turbo เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เขาเนี่ยจะเน้นการ gen ที่รวดเร็วนะครับแต่ว่าจะลดทอนมาด้วยคุณภาพ
เร็ว ครับผม ใช่ครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือใช้เครดิตน้อย
นะครับ มาเริ่มกันที่ซีนแรกนะครับก็จะเป็นซีนที่น้องแมวเนี่ยชาวไร่นะครับ
อ่าแมวเกษตรกร
โอเค
กล้องเนี่ยจะค่อยๆซูมจากเต็มตัวมา medium close up แต่แมวเนี่ยจะมีความตาเขาเขนิดนึง <laughs> นะครับ
ถัดมานะครับก็จะเป็นแมวที่กำลังหั่นผักมันก็จะมี movement ที่แบบ
ดีขึ้นนะ
นะครับไม่เหมือน AI แต่ก่อนที่แบบ
การหั่นการอะไรเงี้ยจะยังไม่ได้ครับ
นะครับ ซึ่งแต่ก่อน Pika เนี่ยจะไม่ใช่อย่างนี้เลยนะครับ
อ่าใช่
จะดูไม่รู้เรื่องเลย Pika เนี่ยจะเป็นโมเดลที่เราไม่ค่อยมารีวิวกันเลยนะครับเพราะว่ามันใช้งานจริงเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เลยดีกว่า <laughs> นะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็เขาก็พัฒนามาระดับหนึ่งแล้วนะครับผม
ครับ ใช่ อ่าครับผม อ่า
ต่อมาก็เป็นน้องเป็ดนะครับที่กำลังเดินอยู่ในสวนการ movement อะไรเนี่ยก็โอเคนะแต่จะมี error นิดนึงนะครับในเรื่องของการขยับของเท้าอะไรอย่างนี้นะครับ ช็อตถัดไปนะครับก็จะเป็นช็อตน้องหมูกำลังวิ่งนะครับโอ้โหลู่วิ่งมีหลุดออกมา
คือตอนแรกเลยกำลังจะชมว่าโหดีเลยนะการเคลื่อนไหวเท้าลู่วิ่งนี่ดีมากสักพักวิ่งเลย
<laughs> ครับ คิดว่าการเคลื่อนไหวอะไรการขยับเนี่ยผมว่าทำมาค่อนข้างโอเคแล้วแต่ว่าความผิดถูกเนี่ยยังปนๆกันอยู่
ครับ ครับ
นะครับช็อตต่อมาก็จะเป็นช็อตที่กำลังย่าง grill สเต็กนะครับอาจจะสังเกตได้ว่ามันจะค่อนข้างนิ่งเลย
ใช่ครับจะเห็นเหมือนมีฟองมีควันอะไรเงี้ยตรงกระทะมันก็ดูโอเคนะแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมเนี่ยนิ่งไปหน่อย
ต่อมาจะเป็นซีนที่แบบผู้หญิงกำลังกินสเต็กที่การเคลื่อนไหวมันโอเคนะผมไม่ติด
อ่า ใช่ติดแค่ว่าความสมจริงตรงปากแล้วก็ตรงเนื้อเวลากินใช่ไหมนิดนึง
เนี่ยก็ ใช่ แต่อย่างเช่นแบบเส้นผมเนี่ยมันก็แบบพลิ้วไหวเป็นทีละเส้นเลยนะถ้าเราสังเกตดีๆก็ยังมี
ผิวไหว อ่าใช่ครับ
error บ้างนะครับ
อ่าครับผม
ต่อมานะครับก็เป็นน้องแมวกำลังปั่นจักรยาน ซึ่งอันนี้มันก็มีการเลี้ยวรถมีอะไรด้วยนะครับ
เท้ากำลังขยับปั่นแล้วก็ล้อรถขยับอันนี้ซีนนี้ค่อนข้างจะ
เฮ้ยโอเค
โอเคเลยนะ
ครับผมใช้ได้ สำหรับโมเดลเทอร์โบก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ซึ่งโมเดลเทอร์โบเนี่ยก็ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วย แล้วก็
อ่า
ยังไม่สามารถเทียบกับมาโมเดลที่เป็น flagship ได้ในตอนนี้นะครับ
อ่า ครับผม
ถัดมานะครับก็จะเป็นโมเดล 2.1 นะครับ ซึ่งจริงๆก่อน 2.1 เนี่ยเขาออกโมเดล 2 มาด้วย
อ่าใช่เป็น 2.0 นะครับแล้วพอ
นะครับ
2.1 มาเนี่ยก็คือมาแทนที่ 2.0 เลยก็คือปัจจุบันเนี่ยจะไม่มี
ครับผม
Pika 2.0 ให้ใช้งานแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ซีนแรกของโมเดล Pika 2.1 นะครับผม เป็นซีนที่น้องหมาเนี่ยกำลัง
สปาสระผมอะไรอย่างงี้
เรียกอะไร นะครับ
นะครับ
ก็จะสังเกตง่ายๆเลยคือภาพเนี่ยชัดขึ้นมาเยอะมาก ส่วนการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ยังจริงๆก็ใกล้เคียงกับอันเดิม
อืม
นะครับ
ดูสังเกตตรงมือจะมีความเบอร์เบอร์
คือการเคลื่อนไหวยังใกล้เคียงกับเทอร์โบนะแต่ว่าภาพเนี่ยชัดขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดต่อมาก็เป็นซีนที่ผู้หญิงเนี่ยกำลังโบกไม้โบกมือนะครับตรงลำธารอันนี้ผมว่าดูมีความเป็นธรรมชาตินะ
ครับผม
เพราะเราจะสังเกตได้ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะมี layer ที่เป็นใบไม้เนี่ยกำลังปลิว รวมไปถึงน้ำเนี่ยที่แบบมัน bokeh อ่ะคือข้างหลังมันเบลอแต่ว่ามันก็ยังขยับให้อยู่
อ่าใช่ ครับ
แสดงว่า AI ก็ต้องเข้าใจระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ ต่อมานะครับเป็นฉากที่คนกำลังขับมอไซค์อยู่นะครับล้อมอไซค์ก่อนมันก็เห็นว่าหมุนนิดนึงเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของแสงจาก background นะครับ ปาดลอดลอดมานะครับ แต่ว่าบางทีเหมือนจะปาดมั่วไปหน่อย
อ่าใช่
นะครับ <laughs> ปาดมาสวยแล้วครับ แต่ว่า
ครับ
<laughs> ปาดแบบ
อ่าใช่
มาจากไหนก็ไม่รู้นะ
แต่โดยรวมถือว่าโอเคนะไม่
โดยรวมในเรื่องของการเคลื่อนไหวโอเค ความแบบผิดเพี้ยนยังมีบ้างนะครับ
อ่าใช่ครับ
ช็อตถัดมานะครับ ก็จะเป็นน้องเม่นแคระนะครับการขยับก็แบบน่ารักนะ
คือเขารู้นะเหมือนแบบขยับแล้วก็เหมือนยกกล้องขึ้นว่าแบบกำลังจะ snap อะไรอย่างนี้น้ำข้างล่างก็มีการเคลื่อนไหว
ซึ่ง prompt เราเนี่ยก็ใส่ไปแบบง่ายๆเลยก็คือให้ยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูป ถึงจะไม่ได้กดชัตเตอร์อะไรแต่ว่ามันมี action ที่แบบหยิบกล้องขึ้นมา
อ่าใช่
ก็โอเคแล้ว ถัดมานะครับก็จะเป็นน้องแมวที่กำลังเล่นสกีอยู่
อันนี้กล้อง move ด้วยจากหน้าแล้วก็มาด้านข้างนะครับ
ยิ่งช็อตนี้ก็ใช้ได้
อืมการเคลื่อนไหวโอเคเลยนะสมจริงอยู่นะ
นะครับ มีแบบสะเก็ดหิมะตกมานิดๆด้วยนะโอเคครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแบบภาพสไตล์เหมือนตุ๊กตานะครับ ก็จะเป็นน้องแครอทนะครับกำลังถืออะไรคมแฝก
<laughs>
<laughs> คมแฝกวะครับ <laughs> โอเค ครับกำลังเดินเล่นอยู่
ถืออาวุธแล้วกัน
<laughs> ดูก็รู้ว่าเดินจริงๆนะก็เดินแบบต่อแตะต่อแตะมานะครับเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ แนวแบบการ์ตูนอะไรเนี่ยก็จริงๆทำได้ดีนะ
อ่าใช่ครับ
Pika ถัดมานะครับก็จะเป็นแบบตัวละครผู้หญิงบ้างนะครับมีการขยับใบหน้าด้วยแบบอ้าปากยิ้ม
ผมชอบการเคลื่อนไหวเขานะ
คือ movement ดีมากนะเอาจริง
ใช่คือสมจริงแล้วก็ดูแบบ smooth มากมีแบบการขยับมือใบหน้าอะไรแบบเนี้ย
ผมจะให้เพื่อนๆดูช็อตเทียบกันนะครับ ระหว่างโมเดล 2.1 และ 1.5 นะครับ
อ่าซึ่งเป็น prompt เดียวกัน นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เป็น image to video
ซึ่งเป็นภาพที่เพื่อนๆเห็นไปตอนที่เราโชว์ Pika 1.5 นั่นแหละ
ครับผม
นะครับ
แล้วก็เทียบดูนะครับว่าเขามี detail อะไรเพิ่มเข้ามานะครับผม หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการขยับ
อ่าใช่ก็
นะครับแล้วก็คุณภาพของภาพที่เพิ่มมากขึ้นจาก 1.5 นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ของ Pika ทั้ง 3 โมเดลนะครับ โดยรวมอะจริงๆการเคลื่อนไหวโอเค คือดีระดับหนึ่งเลย
อืม
จริงๆผมให้ดีกว่ารันเวย์ด้วย
อ่าใช่
จากที่ใช้มา
เฉพาะการเคลื่อนไหวของตัวละครของอะไรอย่างนี้นะครับดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ก็ประมาณนี้สำหรับฟีเจอร์ Image to Video นะครับ
และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ซื้อคอร์สเรียนกับทางเรานะคะ เราจะมีกลุ่ม Discord นะคะไว้ให้เพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่มาแชร์นะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง AI นะคะ trick ต่างๆนะคะ รวมไปถึงสามารถถามคำถามที่เกี่ยวกับคอร์สเรียนใน Discord กลุ่มนี้ได้เลยค่ะ
ต่อมานะครับก็จะเป็น Pika Effect คือความเนียนอ่ะต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างจะสมจริง
อ่าใช่
นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยก็เป็นเจ้าสุดหล่อนะครับ แมวประจำออฟฟิศเรานะครับ
เอฟเฟกต์ก็คือจะแบบจิ้มแล้วก็บีบอะไรแบบนี้
ครับโอ้โหยังกับลูกบอลฟองน้ำอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
ตอนจิ้มนี่เขาแบบมีขยับดูแบบสมจริงอยู่นะ
โหคือถ้าส่งไปให้แม่ดูนี่คือแม่เชื่อ
ครับ
คืออันนี้คือสมจริงมากนะครับในเอฟเฟกต์แล้วก็แบบลูกเล่นต่างๆของเขานะครับ
อ่าครับผม
มาต่อที่ Pika Scene นะครับ ภาพเนี่ยเราก็จะอัพเป็นภาพตัวผมเลย แล้วภาพที่2เนี่ยก็จะเป็นภาพซันตาคลอสโรงหนังเนี่ยบรรยากาศต่างๆเนี่ยมาจาก prompt ที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ
ครับผม
ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะครับ
หน้าของกัสเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะยังคงความเหมือนจริงไว้อยู่นะอาจจะแบบมีผิดบ้างเพี้ยนบ้าง
อันนี้ผมว่ามันเจ๋งตรงที่มันมีการหันไปหันมา
อ่าใช่
แล้วหน้าก็ยังแบบมัน
อ่ายังรักษาความคงที่ไว้ได้อยู่
ใช่ คือไม่ใช่หันกลับมาแล้วหน้าเปลี่ยนแล้ว
<laughs> ใช่
อันนี้ถือว่าแบบเนียนมากนะครับ
ครับผม
ซีนต่อมานะครับเป็นสุนัขพันธุ์
English Bulldog
เราอัปโหลดรูปภาพจริงลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยฉากที่เป็นบรรยากาศคริสต์มาสก็ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้เลย
อืม
สมจริงเชียว
หิมะนี่มีการขยับด้วยนะครับ
มีการขยับ
หมวกใบหน้าอะไรเงี้ยก็ขยับไปในทิศทางเดียวกัน
ติดอย่างเดียวก็คือเหมือนหมวกจะย้อยๆไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> โอเค ถัดมานะครับก็จะมีทั้งหมด3ภาพนะครับ น้องแมวที่เราเจนออกมา แล้วก็เป็นชุดแล้วก็ฉากก็ผลลัพธ์ประมาณนี้เลยนะครับ
นะครับ
เหมือนเขาจะเปลี่ยนซีนให้เองด้วย อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับ เปลี่ยนซีนหรือไม่เปลี่ยนซีนเนี่ยเป็นได้หลายหลายแพลตฟอร์ม
อ่าใช่ใช่
จริงๆ Sora นี่เป็นบ่อย
ครับผม อยู่ดีนึกจะเปลี่ยนซีนให้ก็ transition เลย
ครับจริงๆมีหมดครับทั้ง Runway Sora Kling แหละแต่พอเราเห็นว่ามันดูไปได้ก็ลองเอามาใช้ดู
<laughs> อ่าใช่ ใช่แล้วก็การเคลื่อนไหวนี่คือดีเหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับก็โอเคนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมีภาพทั้งหมด3ภาพนะครับ เป็นหุ่นยนต์กีตาร์แล้วก็ฉากก็จะได้เป็นหุ่นยนต์มาแบบยืนเล่นกีตาร์ประมาณนี้เลยนะครับ
ครับ อ่าใช่กล้องจะค่อยๆถอยออกมาจากเฟรมแคบนะครับ
แต่ว่าวิธีการเล่นก็จริงๆเหมือนเล่นเบสมากกว่านะ
เออมือเหมือนจับเบสเลย
<laughs> ต่อมานะครับก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด
ครับ
นะครับณวันที่เราอัดคลิปนี้นะครับ
อือฮึ
เป็น Pika Addition นะครับฟีเจอร์เนี้ยจริงๆคาดไม่ถึงนะครับว่ามันจะทำได้ยังไง
<laughs> ครับ
ใช่ไหมก็คือเขาเนี่ยเขาจะเอาวิดีโอจริงๆมา blend เข้ากับ
รูปภาพวัตถุที่เราอัปโหลดลงไป
ซึ่งในตัวอย่างของเราเนี่ยก็จะเป็นช็อตที่ถ่ายทำจริง
ครับช็อตแรกเนี่ยเราจะอัพเป็นวิดีโอนะครับ
ส่วนรูปภาพเนี่ยก็จะเป็นตัวละครแรคคูนก็คือเราให้นักแสดงหรือว่าเป็นพี่นุกเราเนี่ยเล่นเผื่อซีนมาแล้วว่าเขาจะมีตัวอะไรออกมาตรงไหน นี่เป็นไงก็เนียนมากนะครับ
อ่า
<laughs> มันเป็นการใส่ CG ยุคใหม่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับแค่เราถ่ายวิดีโอมาแล้วก็หาแบบ element หรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับเข้าไปเสิร์ฟในวิดีโอนะครับ
ครับผม แล้วเราก็สามารถพร้อมเพิ่มได้ว่าตัววัตถุรูปภาพที่เราใส่ลงไปอยากให้เขามีการเคลื่อนไหวหรือว่า movement ยังไง
ช็อตต่อมานะครับก็ยังเป็นพี่นุกอยู่นะครับกำลังเปิดตู้เย็นไปเจอกับคาปิบาร่าโดยผลลัพธ์ที่ออกมานะครับก็สมจริงมาก
คาปิบาร่าใส่หมวกฟางด้วยเนาะ
เจ๋งเลยอะก็คือตอนนี้ยังไม่มี
อ่า
AI ตัวไหนที่ทำอย่างนี้ได้
ครับผม
ณวันนี้นะที่ผมถ่ายคลิปนะครับ
ครับผม
<laughs> อาทิตย์หน้าจะออกมา
อ่า
ทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ได้ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคถัดมานะครับก็จะเป็นช็อตที่พี่เต้กำลังเปิดประตูนะครับเข้าไปในห้องนั่งเล่น
ครับเราอัปโหลดวิดีโอที่ผมกำลังเปิดประตูเข้าไปนะครับแล้วก็รูปภาพที่เป็นหมึกยักษ์อะไรแบบนี้นะครับผม
เป็นไงผลลัพธ์ก็จริงๆก็สมจริงมากนะ
ครับ
คือเหมือนมันอยู่ในห้องจริงๆเลย
ใช่แสงเงาอะไรแบบนี้
แต่ว่าวิดีโอที่ออกมาเนี่ยก็จะมีความละเอียดประมาณ 720p
ครับผม
นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นช็อตที่เปิดไมโครเวฟแล้วไปเจอกับน้องมังกรที่กำลังนอนอยู่
ครับผม
สมจริงอ่ะ
ใช่คือมีลุกแล้วก็แบบปีกยกขึ้นมาอะไรแบบนี้ด้วย
คือมันแบบมัน blend เข้าหากันแล้ว ต่อมานะครับก็จะเป็นช็อตที่เรากำลังป้อนขนมน้องหล่อนะครับซึ่งช็อตนี้นะครับเราก็จะอัปโหลดไป2อย่างนะครับก็จะเป็นวิดีโอจริงกับภาพที่ gen มาเป็น monster ตัวสีแดงเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันนะครับ
อ่า แต่สังเกตว่าเขายืนบังกันก็จริงนะแต่ว่าเหมือนมันไม่จมเข้าหากันนะ
นะคือมันเหมือนมันพยายามหลบพิกเซลหรืออะไรบางอย่างที่แบบขวางหน้ากล้องอะไรอย่างงี้ให้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าแบบเกินคาดนะครับช็อตนี้
เออ อ่าใช่ใช่ ครับ เออ เนี่ยแล้วมีมองตามมือด้วย
มี แบบสีหน้ามองตามเงี้ยเฮ้ยผมว่ามันเกินไปแล้ว
อันนี้โหดมาก
เหมือนกำลังแย่งกันจริงๆอ่ะ
อ่าใช่ใช่
แย่งขนมกันจริงๆอ่ะช็อตต่อไปนะครับก็จะเป็นช็อตที่มีพี่เต้เนี่ยกำลังเดินแล้วเราก็อัปโหลดเป็นภาพน้องแมวเนี่ยเข้าไปแล้วก็
ครับผม
prompt ให้เขาเนี่ยเดินตามกล้องนะครับผลลัพธ์ก็ออกมาก็คือแรกๆก็จะ moonwalk นิดนึง
ใช่
นะครับ พวกแสงเงาเนี่ยก็คือค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ
ใช่ครับ
สถานที่จริงนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นช็อตที่แบบเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปนะครับเจอกับน้องหมานั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เหมือนเดิมนะครับอัปโหลดวิดีโอจริงแล้วก็อัปโหลดรูปภาพที่เรา
อ่า
gen มานะครับเป็นไงเปิดเข้ามาเหมือนจะนั่งแบบ
ริมไปหน่อยครับ
จะตกไปหน่อยนะครับ
อ่าใช่
<laughs> แต่ก็เนียนเนียนมาก
อ่าใช่
โอเคอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมฟีเจอร์ต่างๆจากทาง Pika นะครับก็เรียกได้ว่าพัฒนามาแบบไกลมาก
อ่าใช่ครับครับผม
นะครับ กับตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลยโดยเฉพาะฟีเจอร์ Pika Addition เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์ที่แบบเกินคาด
ครับ อ่าน่าสนใจนะ
มันจึงคิดไม่ออกเลยว่าทำได้ไง
ใช่แล้วมันก็ดูแบบเอาไปใช้งานผสมกับการถ่ายทำอะไรจริงๆได้
ใช่ใช่
นะครับ
ซึ่ง Pika เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์ม AI เนี่ยที่แบบค่อนข้างจะมามืด
อ่าใช่
<laughs> นะครับตั้งแต่ออกเอฟเฟกต์อะไรตลกตลกแปลกๆมาแล้วนะครับ
ครับผม อ่าใช่
ตอนนี้ก็ยังมาออก Addition ที่แบบเจ้าอื่นยังไม่มี
อืมครับผม
นะครับ ก็เหมือนเขาจะเก่งในด้านที่แบบแหวกแนว
อ่ามีทางของตัวเองครับ
นะครับ <laughs> ก็มีสไตล์ชัดเจนนะครับสำหรับ Pika นะครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ AI นะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Storyboard ของเราด้วยนะครับผม และยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ